โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะฮะ คุณอยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยครับ เกม FIFA Online สี่ นะ วันนี้ก็ถึงเวลาอันเป็น อ่าไอเออเอาใหม่ครับ <laughs> วันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะ ที่เราจะต้องแจกแผนกันนะ เพราะว่าหลังจากที่ได้ ลงวิธีการเล่น ของแผนนี้ให้ดูกันไปแล้วใช่ไหมฮะ ก็ ต้องบอกเลยนะว่า ก่อนจะพูดถึงเรื่องแผน เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ฮะ ก่อนจะพูดถึงเรื่องแผนก็มีอยู่ห้าข้อครับที่อยากจะบอกนะ ก็เรื่องแรกครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะที่คอยติดตามและเป็นกำลังใจให้ขอแรงแรง Channel นะ เราก็เติบโตกันมาเรื่อยๆนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ ก็ เรื่องแรกก็เรียบร้อยนะ ขอบคุณนะฮะทุกคนที่ติดตามนะ แล้วก็เรื่องที่สองครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ เรื่องคอมเมนต์นะ ที่ผมไม่ได้ตอบนะ บางทีผมตอบทุกคอมเมนต์ที่เห็นนะฮะ แต่ว่าบางคอมเมนต์ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ แบบ ต้องบอกเลยว่า Google ไม่แจ้งเตือนนะฮะ เพราะว่าบางทีมันเม้นเข้ามาอย่างรอบแรกๆมันยังเม้นไม่เยอะใช่ไหม ยี่สิบสามสิบ เม้นแล้ว คราวนี้มันเข้ามาวันหนึ่งมันน่าจะเยอะเกิน limit ที่มันจะแจ้งเตือนนะฮะ บางเม้นที่มันตกหล่นไปหรือว่าหายไปแล้วผมยังไม่เห็นยังไม่ได้ตอบก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ ก็ต้อง ถ้าโผล่ไปเห็นนี่ผมตอบแน่นอนนะ ตอบแน่นอนครับ แต่ว่าเม้นไหนไม่ได้ตอบไม่ต้องน้อยใจนะฮะ มัน มันหาไม่เจอนะ มันไม่เห็นนั่นเองครับผม แล้วก็ข้อที่สามนะฮะ เรื่องปรับ เอ ไอ นะ จะเล่นโหมด manager นะฮะ ก็ ไปจัดการเรื่อง เอ ไอ กันก่อนเลยครับนะ เอ ไอ ก็ เรื่องปรับ เอ ไอ ก็ยังไงดีล่ะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ วิธีปรับ เอ ไอ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ปรับนะ แล้วก็เรื่องที่สี่ครับนะ ก็เรื่องชื่อนักเตะนะ ชื่อนักเตะผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยนะ เวลาพากย์ นักเตะผิดหรือว่าเรียกชื่อนักเตะที่มันไม่ถูกต้องนะ มันเป็นสไตล์ของผมอยู่แล้วนะ ชอบ ชอบไปแต่งชื่อนักเตะเองนะฮะ <laughs> อย่างมานูเอลนอยเออร์ผมก็ชอบเรียกว่าเมนนวลนอยเออร์นะ เพราะว่ามันเขียนคล้ายๆกันนะฮะ เมนนวลกับมานูเอลนะ เกราพีเก้ผมก็เรียกเป็นเจอราร์ดพีเก้นะฮะ ผมชอบแบบนี้มากกว่านะ <laughs> ก็ประมาณนั้นครับ นะ เรื่องชื่อนักเตะนะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะสำหรับคนที่ไม่พอใจนะ เรียกชื่อนักเตะผิดนะ ก็ต้องขออภัยนะฮะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับ เรื่องที่ห้าครับ เรื่องชื่อแผนนะฮะ บางที โอ้โห โคตรพลาดเลยฮะ เรื่องไอ้ สี่สี่สอง Diamond นะ ผมเป็น ผมไปเข้าใจ สี่สี่สอง ไอ้ Flat โฟร์ นะฮะ เป็น สี่สี่สอง Diamond นะ ก็ต้องขออภัยกันอีกครั้งนะฮะ แหม ยังไม่ได้พูดถึงเรื่อง สี่สี่สอง กันเลยทีเดียวนะฮะผมก็ต้องบอกว่าขออภัยเรื่องแผนเก่านะ ที่เป็น สี่สี่สอง ที่ไม่ใช่ Diamond นะ สี่สี่สอง อังกฤษ แล้วกันเรียกง่ายๆครับ แล้วก็ สี่สี่สอง Diamond จริงๆ เดี๋ยว เอาแบบ สี่สี่สอง Diamond ของจริง เดี๋ยวผมทำต่อจากแผนนี้เลยนะ เอามาเรียก ความศรัทธาคืนมาซะหน่อยครับ แหม มั่วกันไปหลายอย่างแล้วนะ หลังจากที่เรามั่วกันไปแล้วครับ ก็ครบแล้วนะ ห้าเรื่อง มา เกินหนึ่งแผนนี้กันก่อนดีกว่าครับ แผนนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็นแผน Full Team บาซ่านะ ก็สำหรับแท็กติกหลายๆคนเห็นแล้วนะ หลายๆคนยังไม่เห็นใช่ไหมฮะ แผนนี้ผมไม่ลองต่อแล้วนะ ผมขี้เกียจละ ผมมีเวลากดมันแค่วันละ ห้าถึงเจ็ด เกมนะ มันไม่ขึ้นสักทีนะ ผมก็เลยแบบ เออ ให้ทุกคนเอาไปลองกันเองดีกว่า ลองแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเอากลับมาบอกผมแล้วกันนะ ใครที่ไปถึงแรงค์ไหนนี่ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะฮะ คนที่ได้เอาไปลองใช้นะ ไปถึงแรงค์ไหน หยุดอยู่ที่แค่ไหนก็ บอกหน่อยแล้วกันนะ ผมไม่มีเวลาลองนะฮะ สำหรับแผนนี้มันเป็นตัวบวกศูนย์ด้วยมันยิงไม่ได้ดั่งใจเลยครับนะ ตัวเกมรับก็เอาไม่ค่อยอยู่ด้วยนะ โดยเฉพาะเซอร์จิโอ โรเบโตเนี่ยนะ จะซื้อมาทำก็ขี้เกียจนะ เงินเหลืออยู่ สี่ล้านสามนะ เอาไว้ทำทีมอย่างอื่นให้คุณดูดีกว่านะ ก็ ตอนนี้ก็เป็นบาซ่า full team นะ เกริ่นกันมาขนาดนี้แล้วนะฮะ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ แผนนี้ เดี๋ยวเราไปดู หัวหน้าโค้ชครับ หัวหน้าโค้ชเป็น สี่สี่สาม ก็จะเป็นเพิ่มความแม่นยำในการยิง แล้วก็เพิ่มความเร็วในการส่งบอลนะ ตามนี้นะฮะ แท็กติกทีม แท็กติกทีมเป็นอันนี้นะฮะ บาซ่านะ ความเร็วเกม สิบแปด นะ ส่งบอล ยี่สิบเก้า ครับ ตำแหน่งอิสระนะฮะ ส่งบอล สามสิบเก้า เปิดบอล สาม แล้วก็เข้าทำ สามสิบสาม แล้วก็อิสระนะ การส่งบอลนี่ค่อนข้างที่จะ เล่น หวือหวาบ้าง แต่ว่าไม่ได้เล่นเสี่ยงนะ เล่นค่อนข้างรัดกุมนิดนึงครับ ลูกกลางอากาศจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ แล้วก็การเข้าทำต้องบอกว่าเน้นชัวร์พอสมควรเลยนะ สามสิบสาม ครับ แล้วยืนตำแหน่งเป็นอิสระนะฮะ การกดดันอาจจะกดดันพอสมควรเหมือนกันครับ เจ็ดสิบหก ประกบตัว หกสิบสี่ ครับ แล้วก็บีบพื้นที่ ห้าสิบห้า แล้วก็คุมโซนนะ หลายๆคนนะฮะบอกว่า เฮ้ย ที่จริงแผนบาซ่ามันแผนบาซ่าแท็กติกเดิมที่มีมาให้มันดีอยู่แล้ว ผมลองแล้วฮะ มันดีจริงครับ แต่ว่า ไอตัวบวกศูนย์พวกเนี้ย ผมลองแล้วกับแผนเนี้ย มันขึ้นไม่ มัน มันขึ้นลำบากเหมือนกันนะ สำหรับไอ้แท็กติกเดิมของบาซ่าเนี่ย ผมก็เลย make แท็กติกใหม่เข้ามาครับ ก็คือเป็นแท็กติกที่เพิ่งพูดไปนะ ก็เป็นแท็กติกนี้นะ ลองเอาไปใช้กันดูครับ สำหรับแผนและตำแหน่ง ไปที่ แท็กติกนักเตะกันเลยดีกว่าครับนะ แท็กติกนักเตะก็ พูดถึงกองหลังกันก่อนครับ ชอบเริ่มจากกองหลังนะ แนวรับ สี่ ตัวเป็นการสกัดกั้นการส่งบอลหมดเลยนะฮะ แล้วก็เป็นร่วมดันสูงทั้งสองตัวนะ แล้วก็ สองสาม ครับสำหรับกองหลังบาซ่านะ ก็จะช่วยเล่นเกมรุกในบางครั้งนะฮะ แล้วก็ แบ็กสองข้างครับ แบ็กสองข้างเป็น สามสาม นะ แล้วก็ช่วยบุกครับทั้งคู่เลยนะฮะ กองกลาง สาม ตัวจะเป็นการเข้าสกัดทั้ง สาม ตัวนะ แล้วก็กองกลางมิดฟิลด์ตัวกลางจริงๆ อย่างเปาลินโญ่เนี่ยจะเป็นขึ้นสองลงสามนะฮะ แล้วก็แทงทะลุช่องครับ รักษาตำแหน่งเข้าสกัด แล้วก็รอจังหวะโต้กลับนะฮะ ส่วนมิดฟิลด์ตัวซ้ายกับมิดฟิลด์ตัวขวาเนี่ยนะ ก็จะเป็นขึ้นสามลงสามทั้งคู่นะ เหมือนกันก็คือร่วมดันสูงเข้าสกัดไม่ยึดติดกับตำแหน่งแล้วก็แทงทะลุช่องนะฮะ ส่วนหลุยส์ซัวเรส แล้วก็ ฟิลิเป้คูตินโญ่แล้วก็เลโอเนลเมสซี่เป็นหน้าต่ำทั้งสามตัวนะซัวเรสไม่ได้เล่นหน้าเป้านะเป็นหน้าต่ำนะ ก็จะมีขึ้นสามลงหนึ่งทั้งสามตัวครับนะเหมือนกันเดะเลยก็คือหาโอกาสดันสูงครับประกบตัวสกัดกั้นการส่งบอลแล้วก็เน้นทะลุช่องนะสำหรับสามตัวนะแท็กติกนักเตะก็ประมาณนี้ครับก็มาพูดถึงแผน สี่สามสาม อย่างที่บอกไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับนะจุดอ่อนของแผนนี้ก็คือการโดนสวนกลับครับแน่นอนครับบาร์เซโลนานะดันขึ้นไปแล้วเพื่อขึงเกมแนวแนวบนแล้วก็พยายามจะเข้าทำตรงกลางนะสไตล์ผมเหมือนเดิมครับ จุดอ่อนก็อย่างที่บอกครับการโดนสวนกลับนะถ้าสมมติกดเขาไม่อยู่จริงๆแล้วไม่ได้ประตูเนี่ยมีโอกาสโดนสวนพอสมควรนะสำหรับแผนนี้ครับแต่ก็ไม่ได้แย่มากนะผมมองดูมันก็ไม่ได้ต่างกับไอ้แผนที่ไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับแผนอื่นที่ผมลงไปเลยนะ อืมมันจะมีแผนแรกๆที่มีมิดฟิลด์ตัวรับมันอันนั้นจะค่อนข้างแน่นหน่อยนะแต่หลังๆมาผมเริ่มชอบแผนที่ไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับนะมันสนุกดีครับมันโดนสวนแล้วมันตื่นเต้นดีนะก็สำหรับแผนนี้ก็ตามสไตล์ครับการขึ้นบอลค่อยๆชิ่งเข้าทำกันไปนะ ที่จะพูดถึงก็คือแนะนำเรื่องนักเตะดีกว่าครับนะนักเตะผู้รักษาประตูครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะแผนนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็น full team บาซ่าใช่ไหมแน่นอนครับตัวนักเตะบาซ่าทุกตำแหน่งในนี้มันค่อนข้างลงตัวอยู่แล้วนะสำหรับแผนนี้กับนักเตะบาซ่านะสามารถใครที่เล่นบาซ่า full team นี่เอาไปใช้ได้เลยนะสามารถเล่นต่อได้เลยครับส่วนคนที่เป็นนักเตะสายอินดี้หรือว่านักเตะสายไม่อินดี้ก็ตามนะก็แผนนี้จะเหมาะกับนักเตะที่อาจจะไม่ได้มีความเร็วด้วยซ้ำครับคือทั้งทีมต่อให้ไม่เร็วเลยก็ใช้แผนนี้ได้นะแล้วก็ขอให้มี speed ต้นหน่อยนะส่งสั้นดีนะแล้วก็ควบคุมบอลดีนะฮะกองกลางก็มีค่าอ่านเกมหน่อยก็ใช้ได้แล้วสำหรับพวกตัวอินดี้นะแล้วก็ที่สำคัญแนะนำก็คือควรจะมี playmaker อยู่สามตำแหน่งเป็นอย่างน้อยในแนวรุกนะฮะเช่นของผมมีฟิลิปคูตินโญ่ครับน่าจะมีนะถ้าผมไม่มั่วนะ มี playmaker ครับ แล้วก็มีเลโอเนลเมสซี่ครับ ที่เป็นกัปตันทีมที่มี playmaker เหมือนกันครับ แล้วก็ อินเนสตาครับ ที่มี playmaker มีป่าวะมีครับ ก็อย่างน้อย สาม ตัวนะ ขอถ้าสมมุติเป็นทีมอินดี้นะ ก็มีสัก สาม ตัว แต่ถ้ามี หก ตัวเลยก็ลองดูครับ ผมคิดว่าน่าจะสนุกกว่านี้นะ ก็สำหรับนักเตะก็ขอให้มี playmaker สัก สาม ตำแหน่งขึ้นไปนะ แล้วก็แบ็กก็ค่อนข้างอึดและมีความเร็วหน่อยก็จะดีครับ แล้วก็ยิงไกลได้เหมือนเดิมครับนะ ตามสไตล์แบ็กจอมบุกก็ขอให้จบสกอร์ได้ด้วยนะ กองกลาง คล่องตัวหน่อยนึงนะฮะ กองกลางกองหน้านี่ขอให้มีไม่ไม่เป็นสายถึกนะ ทีมแผนนี้อย่าเอาตัวสายถึกมาลงนะฮะ ก็เอาเป็นตัวสายคล่องๆหน่อยละกันครับ มีความคล่องตัวนะ แล้วก็มีความพลิ้วหน่อยนะ สร้างสรรค์เกมได้ครับนะ ส่วนเรื่องนักเตะที่จะแนะนำจบไปแล้วเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวว่ากันต่อครับ ตำแหน่งหน้าที่ก็คือ คูตินโญ่กับเมสซี่เนี่ยจะเป็นตัวที่สร้างสรรค์เกมในแดนหน้า แล้วก็วิ่ง วิ่งทำทางวิ่งหาช่องขึ้นไปได้ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งสลับกันนะ หลุยส์โซเลสก็จะไปซ้ายไปขวาครับ แผนนี้จะไม่ยึดติดนะ จะเป็นการวิ่งวิ่งผ่านไปทั่วเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหลุยส์โซเรส เมสซี่ หรือว่าคูตินโญ่ก็ตามครับ ทั้งสามตัวสามารถวิ่งฉีกไปซ้ายวิ่งฉีกไปขวาได้ทั้งสามตัวก็ นะ หาคนคล่องๆหน่อยละกันครับ ตามนั้นนะ ส่วนกองกลางครับ อึดหน่อยก็ดีครับ เพราะว่าแผนนี้ค่อนข้างใช้กองกลางอีกแล้วนะ กองกลางก็อย่างอินเนสตาก็จะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะ และคอยเจาะทะลุเข้าไปทำประตูในกรอบเขตโทษโซนนี้กับโซนนี้นะฮะ วิ่งสลับอย่างอีวาน ราคิติกก็มานี่มานี่นะ ส่วนเปาลินโญ่เนี่ย จะเป็นตัวที่ยืนตำแหน่งนะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ ขอให้เป็นตัวที่ยิงไกลคมที่สุดในตรงตำแหน่งกองกลางนะ ยิงไกลคม ยิงไกลหนัก แล้วก็จบสกอร์ค่อนข้างคมนะสำหรับตัวกลางตรงนี้นะ แทนที่ผมจะเอาราคิติกมายืนใช่ไหมผมเอาเปาลินโญ่มายืนนะ เพราะว่าเปาลินโญ่จะเล่นเกมรับได้ดีกว่าด้วยนะ ยืนตรงกลางมีโอกาสที่จะได้สกัดบอลบ่อยกว่านะ ก็ตำแหน่งนี้ขอให้ สกัดบอลดีครับ เข้าปะทะดีแย่งบอลได้นะ แล้วก็เติมเกมรุกดี แล้วก็มีความอึดนะ ที่สำคัญต้องครบเครื่องที่สุดในแดนกลางนะ เพราะว่าจะต้องใช้เขาเป็นตัว ผลิตสกอร์แล้วก็ทำเกมด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นเติมขึ้นมาซ้ายฉีกขึ้นไปขวา แต่เขาจะไม่วิ่งมั่วเหมือนอินเนสตากับราคิติกนะ เพราะว่าเขาจะเป็น รักษาตำแหน่งนะฮะ ก็ สำหรับเปาลินโญ่ตำแหน่งนี้มีโอกาสที่จะยิงไกลอย่างที่บอกครับ มีโอกาสยิงไกลบ่อยมากงั้นขอตัวที่ยิงไกลคมๆนะฮะ คมๆนะ ยิงไกลคมเลยนะ สองตัวนี้ก็ ลองลงมาได้ครับ แล้วแต่สลับกัน แต่ตัวที่มี playmaker ผมแนะนำตำแหน่งนี้ควรจะมี playmaker นะ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้มี playmaker ตรงนี้มี playmaker ยืนแบบนี้เลยนะ ตำแหน่งนี้ควรจะมี playmaker ครับนะ ส่วนตำแหน่งนี้ไม่แนะนำอะไรมากครับ ก็มี playmaker ด้วยก็ดีครับ แต่ว่า สาม ตัวต้องยิงไกลได้ดีทั้ง สาม ตัวนะ เพราะว่าจะเป็นตัวที่ผลิตสกอร์ให้ทีมนะ สำหรับกองกลางแผนนี้ก็เน้นหน่อยนะ เรื่องจบสกอร์ แล้วก็เรื่องอ่าการยิงไกลครับนะ ส่วนปีกสองข้างไม่ใช่ปีกนะ เป็นหน้าต่ำทั้งสามตัวนะ หน้าต่ำซ้ายกับหน้าต่ำขวาแล้วกันครับ สองตัวนี้เนี่ยถ้ามี playmaker ด้วยจะดีมากนะ แล้วก็มี skill เอาตัวรอดได้ดีอย่างพวกอ่าเลี้ยงบอลหนึ่งหนึ่งได้ดี หรือว่า skill เลี้ยงบอลไวก็จะดีครับ แล้วก็ขอให้เป็นตัวที่มี speed ต้นหน่อยนะ สองตัวนี้นะมี speed ต้นแล้วก็ มี speed ต้นแล้วอะไรต่อ มี speed ต้นคล่องตัวนะ แล้วก็อ่า จบสกอร์ด้วยเท้าข้างถนัดได้ อย่างเช่นปกติเมสซี่เนี่ย จะตัดเข้ามายิงแล้วคูตินโญ่ก็จะตัดเข้ามายิง สองตัวนี้มีโอกาสที่จะจบสกอร์มากกว่าหลุยส์ซัวเรสด้วยซ้ำนะฮะ เพราะหลุยส์ซัวเรสจะเป็นตัววิ่งทำทางให้เพื่อนซะมากกว่า อย่าง สองตัวนี้จะเป็นตัวได้จบนะ ขอคมๆหน่อยแล้วกันนะ ถ้าสมมติไม่ใช่ทีมนี้นะ ถ้าเป็นตัวอินดี้ก็เท้าเท้าซ้ายหาย เท้าขวาหายก็จะดีมากครับ เพราะว่าคูตินโญ่มีโอกาสจบสกอร์บ่อยมากนะตัวนี้ แต่ว่ายิงไม่เข้าเลยครับ เพราะว่าจบสกอร์แกมันน้อยนะตัวนี้ จบสกอร์แกมันแค่เจ็ดสิบหกแล้วผมหงุดหงิดมากเลยขนาดใส่บวกหนึ่งไปอีกนะ คูตินโญ่เป็นตัวที่จะได้จบสกอร์บ่อยมากนะ ถ้าใครมีตัวนี้ตำแหน่งคมๆหน่อยก็จะดีมากนะ แล้วตำแหน่งนี้ครับหลุยส์ซัวเรส ตำแหน่งนี้ขอให้ เป็นตัวที่มันจะยืนตรงกลางนะ เวลาบางทีโกเปิดขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ได้พักบอลบ่อยที่สุด เพราะฉะนั้นผมเคยเอาเมสซี่มายืนแล้วมันไม่ work นะฮะ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ต้องบอกว่าขอส่วนสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วกันฮะ แล้วก็พักบอลดีนะ เก็บบอลได้ครับ แล้วก็บังบอลดีนะ ออกลูกดื้อหน่อยก็ดีนะ อย่างหลุยส์ซัวเรสนี่มันเล่นได้โอเคเลยนะ ถึงจะเป็นบวกหนึ่งก็ตามครับ แล้วก็มีความคมนะ ขอให้มีความคมแล้วกันนะ สำหรับตำแหน่งนี้นะ ขอให้คม แล้วก็ ดื้อหน่อย แล้วก็พักบอลได้นะ เอาบอลลงดีครับ แล้วก็ควบคุมบอลค่อนข้างดีจังหวะนี้ แล้วก็ ตัวนี้ต้องเป็นตัวที่เอาตัวรอดได้ดีด้วยเช่นกันนะ สำหรับกองหน้าตัวนี้ อย่าเอาตัวสายถึกใหญ่มาเลยก็จะลำบากเลยนะสำหรับแผนนี้ครับ เพราะว่าเน้นเคาะบอลสั้นจริงๆนะ อย่างที่ <coughs> ขออภัยครับ อย่างที่หลายๆคนเห็นในคลิป ที่ลงไปก่อนหน้านี้นะ จะเป็นการเคาะบอลสั้นและเน้นความคล่องตัวกับจ่ายบอลสั้นทั้งหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นแผนนี้ไม่จำเป็นต้องมีความเร็วเลยนะ สำหรับสายอินดี้ที่ไม่มีความเร็วเล่นได้เลยนะฮะ สำหรับแบ็กก็ มันเหมือนกันนะครับ แบ็กเนี่ยไม่ต้องแนะนำอะไรมากขอให้เร็วนะ อึดนะฮะ เติมเกมรุกได้นะฮะ แล้วก็ลงมาช่วยเกมรับดีนะฮะ แล้วก็จบสกอร์กับยิงไกลค่อนข้างดี เซอร์กิโอ โรเบโตกับ อ่า จอร์ดี้ อัลบ้าเนี่ยนะ ทำประตูได้มากกว่า ทำประตูได้มากกว่า อ่า พวกอินเนสตากับลาคิติชด้วยซ้ำ ทั้งๆที่สามตัวนี้ควรจะเป็นตัวผลิตสกอร์สำหรับทีม แต่เปาลินโญ่จะเป็นตัวที่ยิงไกลได้ ได้บ่อยที่สุดนะ ในตำแหน่งในกองกลางนะ ส่วนสองตัวนี้จะเป็นตัวปั้นให้เพื่อนมากกว่าครับนะ แต่มีโอกาสได้จบอยู่นะ แต่สองตัวนี้จะทำ ทำประตูได้เยอะอย่างคลิปที่เห็นไปก็จะเป็นเซอร์กิโอ โรเบโต แล้วก็จอร์ดี้ อัลบ้าซะส่วนใหญ่เลยนะ ก็สองตัวนี้ จัด ได้ว่า จัดได้ว่ายิงประตูได้เยอะพอสมควรครับ ผู้รักษาประตูผมไม่แนะนำแล้วกันนะ ก็ สำหรับในทีม ก็ประมาณนี้นะสำหรับแผนนี้ครับ เดี๋ยวเราไปให้ดูแท็กติกกันอีกทีนะสำหรับคนที่ขี้เกียจแคปหรือว่า stop ไม่ทันตอนแรกนะ ก็แท็กติกนี้นะฮะบาซ่าครับ สิบแปด ยี่สิบเก้า อิสระ สามสิบเก้า สาม สามสาม อิสระ แล้วก็ เจ็ดสิบหก หกสิบสี่ ห้าสิบห้า คุมโซนนะฮะ แท็กติกนักเตะอ่ะไปกันอีกครั้งหนึ่งฮะ แท็กติกนักเตะหาโอกาสด้านสูง ประกบตัวสกัดกั้นการส่งบอลแนวรุกฝั่งตรงข้ามนะ แล้วก็เน้นทะลุช่องทั้ง สาม ตัวนะ ขึ้น สาม ลง หนึ่ง ครับ แล้วก็กองกลางคู่เป็น สาม สาม นะ ร่วมดันสูงเข้าสกัดไม่ยึดติดกับตำแหน่งแทงทะลุช่องนะ กองกลางตัวกลาง สอง สาม ครับ รอจังหวะโต้กลับเข้าสกัดรักษาตำแหน่งแทงทะลุนะ กองหลังอีกครั้งหนึ่งครับ สอง สาม ครับ ร่วมดันสูงสกัดกั้นการส่งบอลนะ แบ็กสองข้าง สาม สาม ช่วยบุกสกัดกั้นการส่งบอลครับ เพราะฉะนั้นช่วยบุกเนี่ยจะมีโอกาสเข้าไปยิงได้เยอะนะสำหรับทีมนี้ อ่ะ โอเค มันเป็นบาซ่า full team เนาะ นักเตะที่เหมาะก็เป็นนักเตะบาซ่าอยู่แล้วนะกับแผนนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าใครจะเอามาเล่น แต่ว่า แต่ว่าผมไม่ขอไม่พูดถึงพวกพวก star แล้วกันนะครับ เพราะว่าพวก star เอามาเล่น เอามาเล่นได้อยู่แล้วนะ พวก star มันปั้นง่ายอยู่แล้ว เพราะว่า status นักเตะเยอะ แล้วก็ status ค่อนข้างดีอยู่แล้วก็คงไม่ยากนะฮะ เอามาวางวางวางดูแล้วลองเล่นดูก็คงได้ แต่ว่าถ้าสำหรับเป็นทีมอินดี้นะที่เป็นสายบวกบวกห้าบวกหกนะลองดูครับ ผมแนะนำให้เป็นตัวที่ ตั้งแต่กองกลางขึ้นไปเนี่ย ขอให้คล่องนะ แล้วก็ส่งสั้นดี แล้วก็ควบคุมบอลดีนะ มี speed ต้นแค่นี้ก็โอเคแล้วฮะ จบสกอร์ได้หน่อยก็ดีนะ สำหรับ สาม ตัวในแดนกลางก็ยิงไกลหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ สาม ตัวในแดนหน้าขอให้พลิ้วๆแล้วกันนะ พลิ้วๆก็สบายใจแล้วครับ อย่างเมสซี่กับ โซเรส แล้วก็คูตินโญ่นี่ถึงจะเป็นบวกศูนย์แต่ไม่ได้ง่อยเลยนะ เล่นได้ดีครับ มันขาดแค่จังหวะจบสกอร์แค่นั้นเองนะสำหรับตัวผู้เล่นแผนนี้นะ แล้วก็ สำหรับเรื่อง สิบเอ็ด ตัวจริงของบาร์เซโลนากับพวกตัวสำรองเนี่ยเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมาอธิบายให้ดูเป็นตัวๆแล้วกันว่าตัวไหน ทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้ดีนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาแผนมาแจกเฉยๆนะ ก็ฝากด้วยนะ ฝากด้วยครับ เอาไปกดกดให้ทีนะ กดไปถึงไหนแล้วเอามา เอามาบอกผมด้วยนะ เพราะว่าผม ไม่มีเวลาไปเองแล้วครับสำหรับแผนนี้นะ ไปเองไม่ได้ละ ต้องฝากทุกคนนะฮะ ฝากทุกคนด้วยนะสำหรับแผนนี้นะ ฝากไว้ในอ้อมอ้อมไข่เล็กๆนะฮะนะ เอาไปกดกันให้ทีนะ เพราะผมลงตัวอย่างให้ดูแล้วนี่ ก็เห็นแล้วนะ ลักษณะการขึ้นเกมถ้าใครถูกใจเอาไปเลยครับ เอาไปใช้เลยนะ ก็มีแค่นี้นะสำหรับคลิปนี้ครับ มันเหมือนจะยาวปะมันเหมือนจะยาวแล้วเนี่ย ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะสำหรับคลิปนี้ผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่าครับ แล้วก็ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับผม เออ แล้วผมลืมครับ ถ้าชอบกดไลค์นะ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ สมมติใครชอบมากๆใช่ไหม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปเลยนะ ก็ แค่นี้ครับสำหรับแผนบาซ่าไม่มีอะไรมากเลยนะ ปั้นมาง่ายๆ แต่ว่ามันไปไม่รอดเพราะว่าผมเป็นตัวบวกศูนย์ด้วยแหละนะ เอาไว้เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตัวอื่นมาใส่แผนนี้แล้วลองลองไปดูแล้วกันนะ โอเคนะครับ ยังไงคลิปนี้ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงขอแรงๆ Channel ก็อยากจะเจอกับทุกคนในคลิปหน้านะฮะ ยังไงเราไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับ บ๊ายบายฮะ